สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับ ก็เมื่อคืนก็โชคดีไปนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับสามตัวแตกนะครับ ก็เกือบเกือบสี่ตัวแตกนะครับขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ โชคดีกันไปโชคดีกันไปนะครับ สายด่วนฝั่งโขงนะครับขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ อ่าตัวเลขเข้าเราก็ดีใจนะครับ วันจันทร์รอสายด่วนฝั่งโขงได้เลยนะครับ ทางช่องรันพนมไพรเดี๋ยว ลงให้เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกนะครับเมื่อคืนนะครับมาดูกันครับ ผมให้ชุดสี่ตัวนะครับหกศูนย์สามห้านะครับชุดสี่ตัวออก เก้าสามศูนย์ห้านะครับ ชุดสามตัวแตกก็คือศูนย์สามห้าสามศูนย์ห้านะครับสามตัวแตกนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ แปดสิงหาเมื่อคืนก็โชคดีกันไปนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะมีแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกก็ถ้าไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่งสนามบินน้ำ เอฟ ซี นนทบุรีครับเดี๋ยวมามาไวลงให้ไวครับวันนี้น่าจะมานะครับ ไปส่วนฝั่งโขงก็ แม่นอีกแล้วนะครับแต่รอบนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกนะสามตัวแตกครับ ใครโชคดีกันบ้างก็ขอเสียงหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ